อยู่ดีไปไหนมาไหนนะคะ ก็อาจจะไม่ปลอดภัยเหตุฉุกเฉินเหตุการณ์ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครรู้ ยิ่งใครนะคะที่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยหากเกิดอะไรขึ้นลำบากเลยนะ เพราะว่าไม่รู้จะเรียกใครดีค่ะ ดังนั้นนะคะ เราต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนตลอดเวลา วันนี้ค่ะ แจนจะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือให้กลายเป็นเครื่องมือขอความช่วยเหลือในยามจำเป็นง่ายๆ ไม่กี่ขั้นตอนค่ะ ครั้งเดียวจบทำได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android มาเริ่มกันที่สาย Android กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ง่ายมากๆ ไม่กี่ขั้นตอนอย่างที่แจนบอกให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่านะคะ หลังจากนั้นนะ ให้เลื่อนมาที่ความปลอดภัยและกรณีฉุกเฉินหรือว่า safety and emergency นะคะ พอกดเข้ามาปุ๊บให้คุณเนี่ยเปิดข้อมูลสำหรับกรณีฉุกเฉินค่ะ กดเข้าไป ข้อมูลสำหรับกรณีฉุกเฉิน ให้คุณกรอกข้อมูลให้ครบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อก็คือชื่อของเราเจ้าของเครื่องนะคะ ให้กดเข้าไปที่เพิ่มข้อมูล แล้วในนี้เขาก็จะมีขึ้นให้หมดเลยว่า ชื่อที่อยู่กรุ๊ปเลือดภูมิแพ้ยารักษาโรคผู้บริจาคอวัยวะ หมายเหตุทางการแพทย์คุณตั้งไว้ได้หมดเลย ทีนี้ให้มาตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมคำว่า sos ฉุกเฉิน ในนี้นะคะ ให้คุณเปิดแล้วมันจะบอกวิธีการตั้งค่าของคุณว่าแบบคุณจะต้องเปิดปิดเร็วๆ 5 ครั้งนะ ถึงจะเป็นการเริ่มเข้าเหตุฉุกเฉินแล้วหรืออีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถตั้งค่าได้ก็คือการโทรขอความช่วยเหลือ คุณสามารถตั้งได้ว่าคุณจะให้โทรไปที่ไหน อย่างเช่น คุณจะโทรไปที่ 191 โทรหาตำรวจ หรือว่า 1669 เพื่อโทรเรียกรถโรงพยาบาลค่ะ หรือบางรุ่นนะคะ มันอาจจะไม่มีการตั้งค่าอย่างที่แจนบอกนะ แต่คุณเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วพิมพ์คำว่า sos หรือ search คำว่า sos ได้เลย มันก็จะมีขึ้นมาให้เรานะคะอย่างนี้ปุ๊บกดส่งข้อความฉุกเฉิน ก็จะเด้งเข้ามาในคุณสมบัติขั้นสูงนะคะ คุณก็กดเข้าไปเปิดสมมติแจนเปิดปุ๊บ ก็เพิ่มได้เลยค่ะ สมมติว่าเพิ่มสร้างชื่อเนาะก็คือชื่อแจน เบอร์โทรศัพท์ของแจนคือ กดบันทึกเสร็จปุ๊บนะคะ ก็คุณจะเพิ่มอีกคนนึงก็ได้แล้วแต่ของคุณเลยเนาะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บคุณก็จะสามารถกดได้ว่าจะแนบภาพหรือแนบบันทึกเสียงหรือเปล่า ดังนั้นตรงนี้มันก็จะขึ้นวิธีการที่คุณจะกด sos แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกัน อย่างเครื่องนี้นะคะเขาจะบอกว่าให้คุณเนี่ยเปิดปิดเร็วๆทั้งหมด 3 ครั้ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนด่วนไปหาคนที่เราตั้งไว้ค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย โอเค มันมาเด้งที่โทรศัพท์แจนแล้วทุกคน นี่มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะปึ๊บกดเข้าไปดูนี่ ดังนั้นนะคะของ Android เนี่ยบางรุ่นอาจจะมีการตั้งค่าไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าคุณหาไม่เจอจำไว้อย่างเดียวเลยว่าเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็ค้นหาคำว่า sos แล้วก็สามารถทำตามขั้นตอนที่เขาบอกได้เลย ต่อมานะคะเราขยับกันมาที่ฝั่ง iOS กันบ้างดีกว่า อันนี้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ให้คุณเนี่ยเข้าไปที่ setting นะคะ พอ setting ให้คุณเลือกเข้าไปคำว่า emergency SOS นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้คุณเปิดนี่เปิดอันนี้นะ เปิดโหมดโทรโดยการกดค้างก็คือ call with hold นะคะ เปิดไว้ได้เลย หรือคุณจะเปิด call with 5 press ก็ได้ก็คือเหมือนกันกด 5 ครั้งเนี่ยแล้วก็จะเป็นการโทรไปเลย ทีนี้ค่ะ ข้อมูลการฉุกเฉินทั้งหมด คุณจำเป็นต้องเข้ามาตั้งในแอป Health พอคุณเข้ามาในแอป Health นะ คุณก็จะเลื่อนไปข้างล่างฟึบ แล้วก็เข้าไปที่คำว่า update your medical ID นะคะ แล้วคุณก็กด start ได้เลยค่ะ เข้ามาเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี information ให้คุณใส่นะ ก็คุณชื่ออะไร เกิดวันที่เท่าไหร่ มียาอะไรไหม มีแพ้อะไรหรือเปล่า แล้วก็มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า ก็ใส่เข้าไปเยอะๆ ยิ่งใส่เยอะเท่าไหร่เนี่ย จะยิ่งปลอดภัยกับเรา เพราะว่าคนที่เข้ามาช่วยเราเนี่ยก็จะสามารถช่วยเราได้แบบถูกต้องเนาะ แล้วก็คุณก็สามารถใส่ชื่อผู้ที่สามารถติดต่อได้ในยามฉุกเฉินได้เลยค่ะ ก็ดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณไปกินข้าว แล้วเกิดแพ้อาหาร แล้วเป็นลมล้มขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะสามารถกดดูโทรศัพท์ของคุณได้ วิธีการกดเนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะแจนจะลองจาก iPhone นะคะ สมมุติว่าอุ๊ยเขาจับโทรศัพท์แจนไปแล้วล็อกอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องมีรหัสนะ ก็กดค้างไว้ก่อน ปึ๊บ ถ้าอยากจะดูแค่ว่าแจนเนี่ยจะต้องติดต่อใครยามฉุกเฉินหรือว่าแจนแพ้อะไรหรือเปล่าจะได้ช่วยได้ทันที ก็ให้เข้าไปที่ medical ID สไลด์เลยค่ะปึ๊บก็จะขึ้นข้อมูลของแจน ข้อมูลส่วนตัวเนี้ยจะเป็นข้อมูลที่มันสามารถแชร์ได้เพื่อฉุกเฉินนะ เพื่อการที่เขาจะได้ช่วยเหลือเราได้ ก็จะมีเบอร์หมดเลยว่า ติดต่อใครได้บ้างในยามฉุกเฉิน แต่ถ้าสมมุติเนี่ยคุณกดปุ๊บ แล้วสไลด์คำว่า emergency sos ปุ๊บ มันก็จะโทรไปที่ตำรวจทันทีเลยค่ะ กดยกเลิกแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่จะลองทำให้ดู หากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ก็เป็นวิธีการตั้งค่าโทรศัพท์มือถือของคุณนะ ในยามฉุกเฉินก็จะได้มีคนช่วยเหลือคุณได้ อย่าลืมลองทำตามกันดูนะคะ แจนว่ามีประโยชน์มากๆเลย สามารถใช้ได้ทั้งเพื่อแจ้งขอความช่วยเหลือ หรือแม้กระทั่งในเวลาที่เราเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหมคะ มือถือเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวสำคัญเลย ตัวช่วยที่ดีเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วเจอทริคดีๆ อยากให้แจนลองทำคลิป อยากให้แจนลองทดสอบนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ แล้วเดี๋ยวแจนกับทีมงานก็จะรีบทำคลิปให้ทุกคนดูค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Now I'm just waiting for love, waiting for love. 사랑은 사랑으로 잊혀진대. Waiting for love, waiting for love. 네가 돌아오길 기다릴 수 없.